สวัสดีครับ ผม MU สมายคาร์ที่เขาบอกกันว่า Toyota Vios อ่ะมันยอดฮิต ฮิตจริงป่ะ เดี๋ยวผมพาไปพิสูจน์ตามมา ถ้าพูดถึงรถเก๋งขนาดกลางเครื่อง 1,500 ผมว่ามันก็มีหลายยี่ห้อนะ แต่ คุณจะต้องนึกถึงยี่ห้อ Toyota Vios รุ่นนี้แน่นอน เขาว่ากันว่าคนใช้กันเยอะ แต่ผมไม่ค่อยเชื่อใครง่ายๆ เดี๋ยวเราไปพิสูจน์กันดีกว่าว่าเยอะจริงป่ะ เดี๋ยวผมอ่ะจะไปเซ็นทรัลระหว่างทางไปเซ็นทรัลเนี่ย เดี๋ยวเราลองมาหากันว่ามีคนใช้ Vios กี่คัน 1 2นี่แค่ออกจากร้านมาแป๊บเดียวเจอ2คันแล้ว 3 3 4 5 6เนี่ยครับสีเงินโฉมเก่า 6 7 MY13 ก็นับ 8 ครับ โอ้โหอันนี้ 9 เห็นไหม 10 แน่ ผมนี้ก็ได้นับเครื่องนี้เครื่องตัวเดียวกัน 11อันนี้
ร้อง
12 12 แล้ว 13 13
จอดอยู่คันเดียวโดดๆเลย
4 แน่15ครับสีขาวครับ15ครับ16ครับสีบอลเงินครับ16ครับ17ครับ17ครับสีเงินครับ17ครับ18ครับชมนี้ชม MY13 ครับ19ครับสีขาวนี้ใช่ครับ19ครับ
20
20ครับสีขาวอีกแล้วครับ20ครับ แล้วก็21ครับอุ้ยสีดำสีดำเลย21นะนี่21อ้าวมีอีกไหม22ครับ22สีบอลเงินนี่เลยแจ่ม22ไปต่อไปต่อ3ครับ23สีบอลเงินเห็นไหม23นี่สีบอลเงินขวามือนี่ สีออกเทานี่สีเดียวกับรถเราเลยนะ24ครับสีขาวนี่ครับ MY13 24 25สีดำครับผม
25สีดำ
สีดำ25ไปต่อ25มีอะไรอีกไหม25แล้วอันนี้คนละโฉม นี่ E85 คนละเครื่อง25แล้ว25แล้วมีใครมากกว่านี้ไหมครับ25แล้วครับ25แล้วครับ25แล้วครับ
นู่นท้ายโรอยู่
อันไหนวะ
นั่นเนี่ย
25โอ้นี่26 ครับ26ครับ
5ปี รุ่น50 ปีด้วย
รุ่น50ปีเลยเก่าน่าดูนะฮะ
นั่นไงสีขาว
27ครับสีขาวแจ่มๆเลย27ครับ27ครับ
28
ไหนครับ28ครับอันนี้ Y13 นะครับ 28 ครับเดี๋ยวเราลองลงใต้ดินกันบ้างนะ
1 NZ
เปิดไฟด้วย29ครับ29ครับ29นะฮะ10ครับ30แล้วครับ30ครับ มีอีกไหม31ครับ31ครับโดมนี้ใช้ได้ครับ31นี่ครับสีขาวขวามือเรา32นะครับ32แล้วก็33ครับ MY13 ครับ33 34สีดำครับสีดำครับ34ครับผม35ครับ35ครับ36ครับไอ้ยา37 MY13 ครับ37ครับ37นู่นสีบอลเงินอีก38ครับ38ด้านซ้ายมือเรา38ครับผม ใช่ไหมนี่ใช่ไหม39ครับสีน้ำตาลครับ39ครับ40 41โอ้โหมันจะขายดีอะไรขนาดนั้น2คันรวด41สีดำด้านซ้ายครับ42ครับ42 42นะครับนี่ซ้ายมืออีกคันหนึ่ง43ครับ43ซอยนี้ซอยสุดท้ายนะครับเดี๋ยวจะกลับแล้ว43อ้าวขวามือขวามือ44ครับสีขาวจั๊วครับ
54ครับผม
44ครับ45สีแดงครับเครื่องตัวนี้ 1NZ แน่นอน46ครับ46ครับซ้ายมือของเรานะครับ47ครับขับปาดหน้าเราไปแมป47ครับผม มาดูกันมาดูกัน48ครับ48ครับ49ครับสีดำแจ่มแมวเลย49 50สีขาวนี่อันนี้ก็ใช่ นะครับ51 51นะใช่ไหมสีขาวคันนี้51แล้ว52ครับผม
เจอทุกหย่อมหญ้า
เสร็จสิ้นภารกิจที่เราไปนับกันแล้วนะครับปรากฏว่าได้52คัน ช่างกล้องบายพี่ขวัญไอ้ยา รู้บ้างไหมครับว่าทำไมผมถึงนับ Toyota Vios เนี่ยทุกโฉมเลยตั้งแต่ 03 เป็นต้นมาถึงปี 13 14 เพราะมันใช้เครื่องบล็อกเดียวกันไงครับมันใช้เครื่องรหัส 1NZ ซึ่งพวกนี้อะไรเรื่องของเครื่องยนต์กลไกมันใช้ด้วยกันได้หมดเลยถ้าคุณมีรถรุ่นนี้อยู่นะครับลองไปสังเกตรหัสเครื่องตัวเองดูดีๆนะครับแต่มันอาจจะมีเปลี่ยนอะไรบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับอย่างเช่นแบบพวกคันเร่งสายกับคันเร่งไฟฟ้าอะไรพวกนี้คือมันก็มีเปลี่ยนบ้างนิดหน่อยแต่โดยหลักใหญ่ของเครื่องยนต์เนี่ยประมาณสัก 80% เนี่ยเหมือนกันครับผม สำหรับใครก็ตามนะครับที่ชอบ Toyota Vios อยู่นะครับ ผมไม่มีอะไรจะนำเสนอเกี่ยวกับมันเลย เพราะมันเป็นรถที่ดูแลง่าย ไม่จุกจิก มีความทนทานสูง ค่าบำรุงรักษาเนี่ยก็โคตรถูกเลย เพราะว่าเครื่องยนต์บล็อกนี้อย่างที่ผมบอกไป มันใช้มาเป็น 10 กว่าปีนะครับ แล้วก็อะไหล่มันหาง่ายมากๆเลย รวมถึงเรื่องของค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาถูกมากๆ ดังนั้นผมไม่รู้จะ present อะไรเกี่ยวกับมันนะครับ ซึ่งถ้าคุณจะเอารถ Toyota เนี่ยไปเทียบกับพวกรถยุโรป แน่นอนครับ รถยุโรปมีความแข็งแรงในเรื่องของ body มากกว่านะครับ ช่วงล่างอาจจะมีความหนึบกว่าเจ้าตัว Toyota Vios นี้แน่นอน นี่อาจจะเป็นข้อด้อยสำหรับคนบางคนหรือเปล่า แต่อย่าลืมนะครับว่ารถยุโรปที่มีความแข็งแรงสูง ช่วงล่างดี ระบบอิเล็กทรอนิกส์ ระบบความปลอดภัยสูงเนี่ยก็จะมีค่าใช้จ่ายในการที่คุณจะต้องดูแลระบบเหล่านั้นตามมาด้วยนะครับ ดังนั้นใครก็ตามที่ชอบรถแบบไม่จุกจิก มีคนใช้เยอะ แล้วก็คิดว่าเราไม่ได้ขับรถซิ่งอะไรมากมาย ไม่ได้ต้องการความปลอดภัยหรือระบบอะไรที่มันล้ำมากมายนัก เป็นระบบที่ดูแลง่ายๆ basic ผมว่า Vios น่าจะเหมาะกับคุณ เจ้า Toyota Vios คันนี้นะครับ เป็นรุ่น 1.5J ปี 2012 แน่นอนครับ รุ่น J เนี่ยก็คือเป็นรุ่นเริ่มต้น แต่ตัวนี้ไม่ได้โลนะครับ ก็มี ABS มาให้ด้วย สิ่งที่คุณจะได้สำหรับรถคันนี้ก็คือมีการแต่งล้อแม็กมาให้ใหม่แล้ว มียางใหม่ 4 เส้น แล้วก็หน้าจอมัลติมีเดีย ดูหนังฟังเพลงอะไรได้นะครับ อยู่ที่คอนโซลกลางนะครับ รถคันนี้เป็นรถมือเดียวจากป้ายแดง ใช้ดูแลรักษามาเป็นอย่างดีนะครับ ย้ำนะครับว่าเป็นรถมือเดียวจากป้ายแดง เลขไมล์ใช้น้อยมากๆ ใช้มาแค่ 120,000 กว่ากิโลเท่านั้นเอง ถ้าคุณเทียบดูนะครับ ปีนี้ 2021 แล้วรถปี 2012 เอาจะว่าไปก็ 9 ปีแล้วนะครับ วิ่งมาปีละประมาณหมื่นนิดๆเอง ก็ถือว่าเป็นรถที่ใช้น้อย อย่างที่ผมบอกไป ถ้าคุณคิดว่า Vios คือรถที่เหมาะกับคุณ ก็ลองทักทายมาคุยกันดูครับ คันนี้ขายแค่ 269,000 บาทเท่านั้นเอง ถ้าลูกค้ามีเครดิตดี สามารถใช้เงินออกรถจบ 9,000 บาท แล้วก็ผ่อนเริ่มต้นแค่ 4,000 กว่าบาทเองนะ ก็ลองทักทายมาคุยกันละกัน ถ้าใครชอบรุ่นนี้ ผม MU สมัยคารแล้วคลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ